สวัสดีครับ ต่อไปนี้เราจะได้รับชมการ์ตูนเรื่อง รักโลกรักชีวิต เราจะได้ข้อคิดดีๆอะไรบ้าง เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดี เราชื่ออาจารย์สมศรี
สวัสดี เราชื่อไอซ์
สวัสดีเราชื่อตาย
สวัสดี เราชื่อเจสสิก้า
ณ โรงเรียนโคกอีเลิง สวัสดีสาวตาย
สวัสดีไอซ์
ปิดเทอมเป็นไงบ้าง สบายดีไหม
เราสบายดี เธอล่ะ เป็นไงบ้าง
เราสบายดี แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เลย โควิดเป็นเหตุ พ่อแม่เราก็ไม่ค่อยมีรายได้
บ้านเราก็ขาดรายได้เหมือนกัน แม่เราปลูกผักไม่ค่อยขึ้น ฝนไม่ตก ดินก็แห้งแล้ง ทำอะไรก็ยาก เฮ้อ
ทุกวันนี้โลกของเราก็ร้อนขึ้นทุกวันเนอะ ออกแดดก็แสบผิวไปหมด เราจะมีวิธีการช่วยโลกของเราได้ยังไงนะ
สวัสดี ไอซ์ ตาย คุยอะไรกันอยู่อะ
อ้าว สวัสดีเจสสิก้า
เรากำลังคุยเรื่องโลกของเราที่ร้อนกันอยู่ ว่าจะมีวิธีการช่วยโลกยังไง
แล้วโลกร้อนเกิดจากอะไรอะ
หรือว่าโลกของเราอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์
คุยอะไรกันเด็กๆ หัวเราะเสียงดังเชียว
อ๋อ พวกเรากำลังคุยเรื่องโลกที่มันกำลังร้อนมากอยู่อะครับ
พอดีเลย เดี๋ยวคาบครูวันนี้อ่ะครูจะสอนเรื่องภาวะโลกร้อนนะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังในคาบนะคะ
ณ ห้องเรียน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องภาวะโลกร้อน เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนกันก่อนนะคะ ภาวะโลกร้อนหมายถึงการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิของอากาศใกล้พื้นผิวโลกและน้ำในมหาสมุทรตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ และคาดการณ์ว่าอุณหภูมิเฉลี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาติได้สรุปไว้ว่า จากการสังเกตการเพิ่มอุณหภูมิโดยเฉลี่ยของโลกที่เกิดขึ้นตั้งแต่กลางคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ประมาณตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่อนข้างแน่ชัดว่าเกิดจากการเพิ่มความเข้มของแก๊สเรือนกระจกที่เกิดขึ้นด้วยกิจกรรมของมนุษย์ ที่เป็นผลในรูปของปรากฏการณ์เรือนกระจก ปรากฏการณ์ธรรมชาติบางอย่าง เช่น ความผันแปรของการแผ่รังสีจากดวงอาทิตย์ และการระเบิดของภูเขาไฟ การเผาไหม้ทำลายป่า ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มมากขึ้น ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซที่สะสมพลังงานความร้อนในบรรยากาศโลกไว้มากที่สุด และมีผลทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น วิธีการแก้ปัญหาการเกิดภาวะโลกร้อน สามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน คือ การลดถุงพลาสติกที่ไม่จำเป็น ลดการตัดไม้ทำลายป่า ลดการเผาไหม้ การเผาขยะ มีผลทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ไปทำลายชั้นบรรยากาศ และยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย ทีนี้นักเรียนเข้าใจหรือยังคะว่าภาวะโลกร้อนคืออะไร และเกิดจากอะไร ไหน ลองยกตัวอย่างมาสิคะ
ลดการใช้ยานพาหนะที่ไม่จำเป็นค่ะ อย่างเช่น การใช้รถสาธารณะแทนรถส่วนตัวเวลาไปซื้อของ ซื้อขนม หรือเดินทางไม่ไกลจากบ้าน ก็ปั่นจักรยานแทนการใช้รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ค่ะ
การใช้ถุงพลาสติกที่ไม่จำเป็นมากเกินไปค่ะ ซึ่งทำให้พลาสติกล้นโลก ทำให้ต้องนำไปเผาและทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มมากขึ้น
การตัดไม้ทำลายป่าครับ
เก่งมากค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วก็อย่าลืมนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ พอเข้าใจกันบ้างหรือเปล่า ผมขออธิบายเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ภาวะโลกร้อนนี้ สร้างผลกระทบและความเสียหายไปทั่วทุกมุมโลกอยู่ในขณะนี้ นับได้ว่าเป็นสถานการณ์อันเลวร้ายที่มนุษย์ต้องเผชิญ โดยยากจะหลีกเลี่ยงได้ ทำให้ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ประเด็นภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้รับความสนใจจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน ภาวะโลกร้อนไม่ใช่แค่ทำให้อุณหภูมิของโลกร้อนขึ้น ยังทำให้ฤดูกาลแปรผัน และนำมาซึ่งโรคระบาดชนิดต่างๆ โรคระบาดชนิดใหม่ ภัยพิบัติธรรมชาติที่เราไม่คาดคิด ทั้งพายุ น้ำท่วมรุนแรง สึนามิ ดินถล่ม แผ่นดินไหว และอีกหลายปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่มวลมนุษย์ มนุษย์เป็นต้นเหตุสำคัญของโลกร้อน เป็นความจริงที่ไม่มีใครยอมรับ เรารู้กันดีว่าก๊าซเรือนกระจกเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อุณหภูมิของโลกร้อนขึ้น และส่งผลกระทบไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศหรือภาวะโลกร้อนที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ทำไมจึงบอกว่ามนุษย์เป็นต้นเหตุสำคัญ หนึ่ง เพราะจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สอง เพราะการใช้พลังงานที่ไม่สิ้นสุด การขยายตัวทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม ทำให้ความต้องการใช้พลังงานในทุกด้านเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สาม เพราะการตัดไม้ทำลายป่า ทำลายสมดุลธรรมชาติ สี่ เพราะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยจากโรงงานอุตสาหกรรม คุณรู้หรือไม่ กิจกรรมที่มนุษย์ก่อขึ้น โดยเฉพาะการเผาเชื้อเพลิง ได้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมาก ทำให้โลกกักเก็บความร้อนในชั้นบรรยากาศเพิ่มขึ้น ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งมีความเสี่ยงในทางสุขภาพหลายประการ นับตั้งแต่การเจ็บไข้เนื่องจากความแปรปรวนของสภาพอากาศ ไปจนถึงการเกิดโรคระบาดชนิดใหม่ๆ ที่คร่าชีวิตผู้คนมากมายได้อย่างน่าสะพรึงกลัว ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่มนุษย์ต้องรับรู้ หนึ่ง สภาพอากาศรุนแรง เช่น ภัยแล้ง ไฟป่า พายุ น้ำท่วม และอื่นๆอีกมากมาย สอง ฤดูกาลผันแปร โลกร้อนที่ส่งผลให้ฤดูหนาวสั้นลง และฤดูร้อนมาถึงเร็วขึ้น สาม โรคร้ายที่มาพร้อมกับโลกร้อน เช่น ฮีทสโตรก ภาวะเป็นลมเนื่องจากความร้อนสูง โรคซาร์ โรคไข้หวัดนก และโรคอื่นๆอีกมากมาย สี่ ทะเลสาบขั้วโลกหายไป เนื่องจากน้ำแข็งละลาย ห้า ชนวนไฟป่า พื้นดินแห้งแล้งก่อให้เกิดไฟป่าได้ง่าย เราสามารถช่วยลดโลกร้อนได้อย่างไร หนึ่ง ลดการใช้ถุงพลาสติก หันมาใช้ถุงผ้าแทน สอง ลดการตัดไม้ทำลายป่า และหันมาปลูกป่าทดแทน สาม ร่วมกันประหยัดน้ำมันขับรถให้น้อยลง สี่ เลือกใช้พลังงานทดแทนให้มากขึ้น เช่น พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ การใช้ก๊าซชีวภาพ การใช้ไบโอดีเซล ห้า ใช้สินค้าประหยัดไฟที่มีฉลากเบอร์ห้า แค่นี้คงพอเข้าใจกันแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ